หมูกับเป็ดหมูกับเป็ด เพื่อนต่างสายพันธุ์ เนาะ เป็ดก็ได้ เป็ดก็กินดีดีต้มบอน หมูก็กินดี เป็ดก็กินดี ไก่ก็แซ่บ แซ่บบ่ละ หืม ไก่ขึ้นขี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันสิถ่ายไกลๆหน่อยนึงเพราะว่าวิดีโอเฮานี่สิบ่ตัดต่อ ถือว่าหมูทึกถือว่ามันพ่อพันธุ์เฮาเนาะพ่อพันธุ์หลัก เฮ็ดไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์เซิงเนาะ ไปกินทำไม โอ้สงสัยเพิ่นอิ่มแล้วเป็ดนี่ หมูก็กินตัวเดียวบ่อยากปานใดเนาะ คันใส่หมูอยู่คอกนี่โอ้กินหลาย อันนี้วิถีชีวิต คนบ้านนอก ว่าคุณแท้คนว่าเป็ดนี่เนาะพี่น้องเนาะ หมู มีหมูมีหมา มีเป็ดมีไก่หมาแรกเลยเนาะหมากัดกินเป็ดตายสามตัว เฮาก็เลยส่งไปสวรรค์ เมื่อกี้เราก็ได้ไปอาบน้ำให้เท้าเนาะ แล้วเท้าดำ อาบน้ำให้เพิ่น อาบน้ำมันก็เคี้ยวแล่นมากินเนี่ย แต่กี้เพิ่นแห่ได้แห่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเริ่มคุ้นละ <coughs> ตาเพิ่นจักเป็นหยังเนาะตาเพิ่นน่ะเนาะ ตาเป็นหยังล่ะคือขี้กระตาเต็มอยู่ฮะ มันทรงย่านเนาะเอามือเข้าจับก็บ่ได้ <coughs> เอาจะกินแม่ ไก่ก็อยากพอไก่ หมูก็อยากพอหมู มันสองตัวมันอยู่ในคอกพุ่นเนาะ สองตัวเพิ่นมีตัวงามๆ หากบ่มีหากบ่ใหญ่ อ้วนงามอยู่หากบ่มีตัวใหญ่เนาะ เบิ่งไก่เข้าไปวุ่นวายหมู เบิ่งถ่ายอีกมุมหนึงเนาะ เฮ็ดคือลืออยู่เนาะพ่อพันธุ์เฮา เป็ดมันก็กินดี จักหน่อยเฮาสิย้ายมาให้หมูสองตัวอยู่ในคอกกินเนาะ เฮาก็ย้ายมาให้เป็ด อันย้ายให้หมูกินพี่เนาะหมูสองตัวถือว่ากินดี สุดยอดเลยความกินดีนะ บ่เกินนาทีนึงเนาะถือว่ามันเบิด เป็ดมันเป็นจังได อยู่นอกก็คือบ่อยากคืออยากเข้ามากินอยู่ในพี่ อยู่นอกเพิ่นก็บ่กินดีนะหมูน้อยมันมาแต่มาแต่ไหนอีก หมูน้อยกินเวลาไป อันนี้หมูน้อย หมูน้อยเกิดใหม่เกิดมาหกตัวเนาะตาย แต่ว่าตายสามยังสามตัว แม่มันบ่มีน้ำนมให้กิน เรียกกินน้ำ เอื้อยไว้นี่เพิ่นว่าเพิ่นเฮียนสวบกินเนาะ เฮียนกินต้มบอนนะ เพิ่นกินเป็นเพิ่นก็สิเริ่มแล้ว เบิ่งมุมสูงเนาะ สองสี่หก เจ็ดตัวเนาะตัวเป็ดเนาะ สองสี่หกเจ็ดตัว หมูน้อยสามตัว เอา สำหรับแลงมื้อนี้ ก็ขอ ฝากวิดีโอไว้ส่ำนี้เนาะถือว่า มื้อหน้าถือว่าเราอารมณ์ดีเราสิเฮ็ดคลิปใหม่เนาะถือว่าสดๆบ่มีการตัดต่อแล้วเนาะ สดเลย คนตัวหนึ่ง